เอานี้ออกก่อนดีเนี่ย ลอง
ทดสอบกับ เหรียญบาทดูนะครับ
เงินเหรอครับ
เฮ้ยทีละติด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 ครับติดครับ
ติดไหมครับ
อะไร
เอาเอาเอาหลอดไฟเอียงขึ้นมาได้ไหมมัน
ก็เด็กลอง มันเหมือนกัน
เออติด แสดงว่าเหรียญบาทของเรานำไฟฟ้าไหมครับ
เหรียญห้าบาท
เหรียญห้าบาทนำไฟฟ้าไหม
นำไฟฟ้า
นำครับ
นำนะครับอยู่ในเหรียญเหรียญเหรียญ
นี่ไง
ไม่ไม่เราเราต่อผ่านเหรียญ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับเหรียญเหรียญห้าบาท
เชะ เชะเชะ
ผมก็ ต้องการเก็บงานเท่านี้ครับนักเรียน
เฮ้ยซ้อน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 
ซ้อนซ้อน
อ่าลองลองช้อนดูครับช้อนทำมาจากอะไรครับ
อะไร
โลหะหรืออลูมิเนียม
โลหะ
ติดครับครับ
ติดไหมครับ
ติดครับ
อ่าติดสรุปก็คือ ช้อนเนี่ยนำไฟฟ้าแสดงว่ามันทำมาจากโลหะเท่านั้นเอง นะ ปากกาติดไหมครับ
ก็
แสดงว่า ส่วนปลายของปากกาเนี่ยมันทำมาจากอะไรครับ
โลหะ
โลหะเพราะฉะนั้น หลอดไฟก็เลยติด อ่านะครับคือก็
ก็ต้องไปจับดี เออโอ้โหยังเลย แล้วแล้วกันไหนต่อวะ แล้วเราแล้วกันต่อเหรียญ